ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมขวัญชัยเปียทัศน์นะครับวันนี้ก็ถือว่ากลับมาให้แฟนรายการได้พบปะกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับเนื่องจากที่ไม่ได้หายหายไปไหนนะครับเพราะว่าสิ่งที่บริษัทเองเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสเนี่ยตอบรับเป็นเขาเรียกว่าคลื่นมหาชนเลยก็ได้นะครับกับการอะไรครับกับการเปิดโครงการใช้ก่อนผ่อนที่หลังให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศเริ่มแล้วนะครับเดือนมิถุนายนนะครับโครงการนี้นะครับจะเปิดไปแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับโครงการใช้ก่อนนะครับคือบริษัทเราเนี่ยครับเปิดโครงการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับนำผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า นะครับตาไบโมแกนของเราสูตรห้าห้าเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำไปใช้ก่อนแล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวค่อยมาส่งคืนโอ้โหตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสที่ออกมานี่กระแสตอบรับล้นหลามและก็ เอส พี Organic นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นการเปิดโครงการทั่วไทยเลยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพื่อพี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสลดต้นทุนและได้มีโอกาสพิสูจน์สินค้าที่เป็นนวัตกรรมนะครับถือว่าเป็นบริษัทเดียวครับที่กล้าทำขนาดนี้นะครับในการเปิดครั้งนี้เนี่ยนะครับในการเปิดโครงการครั้งนี้เนี่ยนะครับทางบริษัทเองอยากให้พี่น้องเกษตรกรตั้งใจฟังให้ดีนะครับบริษัทเองเนี่ยมีความนะครับชัดเจนแล้วครับว่าบริษัทเองเนี่ยต้องนะครับมีที่ปรึกษาในท้องถิ่นต่างๆนะครับในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ออกรายการเลยเนี่ยนะครับผมเองได้มีโอกาสเดินสายไปจัดประชุมร่วมกับผู้นำท้องถิ่นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตผู้ช่วยจนถึงสจถึงสวเลยทีเดียวถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ถือว่ากระแสต่างๆเนี่ยให้การตอบรับเป็นจำนวนมากดังนั้นเวลาเราไปเสนอโครงการให้กับผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะครับเราเชิญนะครับเรียนเชิญท่านเป็นที่ปรึกษาหรือว่าที่ปรึกษานะครับถ้ากลัวข้อกฎหมายก็เป็นว่าที่ถ้าไม่กลัวข้อกฎหมายอะไรต่างๆถ้าไม่กฎหมายไม่ว่ากันก็คือก็เป็นที่ปรึกษาของเราแหละครับอดีตถ้าเป็นอดีตผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะครับเราก็เรียนเชิญเลยทีเดียวให้เป็นที่ปรึกษาสาขานะครับให้เป็นที่ปรึกษาสาขาการเป็นที่ปรึกษาสาขาบริษัทเนี่ยนะครับดังนั้น สิ่งที่บริษัทตั้งใจขึ้นมาเนี่ยก็คือเรียนเชิญมาเป็นที่ปรึกษาเพื่ออะไรครับเพื่อให้นะครับบริษัทได้มีโอกาสให้ท่านเนี่ยนะครับนำสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยให้เอานำไปให้พี่น้องเกษตรกรของท่านไปใช้ก่อนผ่อนที่หลังนั่นเองนำไปใช้กันฤดูเพาะปลูกใหญ่ครั้งนี้ที่กำลังจะมาถึงนะครับในเดือนมิถุนากับกรกฎาคมสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่ กำลังจะเริ่มเพาะปลูกนะไม่มีเงินอ่าอย่างนี้ต้องตรงๆเลยนะฮะไม่มีเงินแต่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเรานะครับคือใช้ก่อนผ่อนทีหลังนี่นะครับหรือใช้ก่อนและชำระทีหลังเนี่ยเปิดทั่วไทยนะครับโดยเงื่อนไขกติกาง่ายๆนะครับโดยการที่ว่าให้ท่านเองสำเนาบัตรประชาชนมาเข้าร่วมโครงการกับเรานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่สุดเลยทีเดียวแล้วเราก็มีโอกาสนะครับที่จะเปิดสาขาต่างๆอย่างท้องถิ่นเพื่ออำนวยความสะดวกในการปล่อยสินเชื่อเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้ามาใช้บริการนะครับตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมีสาขาที่เกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยนะครับทั้งหมดร้อยแห่งเลยทีเดียวบรรยากาศที่เกิดขึ้นร้อยแห่งนั้นผมกราบเรียนครับว่าได้รับความร่วมมือนะครับกับผู้นำท้องถิ่นที่มาให้ความสำคัญตรงนี้เป็นจำนวนมากนะครับทุกท่านมาด้วยความมาด้วยใจครับอยากจะนำผลิตภัณฑ์ดีๆไปให้ท้องถิ่นของอะไรครับของลูกบ้านตัวเองได้ใช้บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นผมกราบเรียนนี้ครับว่ารอบหนึ่งเดือนที่ผมไม่ได้บอกรายการทีวีนะครับที่ไม่ได้มาออกอัดรายการให้ท่านแฟนรายการได้ชมกันเนี่ยครับบรรยากาศในการได้ความร่วมมือเป็นยังไงบรรยากาศที่มีการประชุมสัมมนาใหญ่เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันชัดเจนขนาดไหนครับ
ตัวนี้ ลดการทำร้ายดินเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยมีไหมในประเทศไทยมีก่อนหน้านี้มีไหมไม่มีแต่ตัวนี้สามารถหยุดการทำร้ายดินได้ล้านเปอร์เซ็นต์ปรบมือให้ดรสยามรัฐป้านภูมิหน่อย
ก็คือว่าในเมื่อมันแข็งแรงเราก็ไม่ต้องใช้เลยครับต้องใช้ยาฆ่าแมลง ก็จะไม่มียาฆ่าแมลงตกค้างใน มะม่วงของเราในผักของเรา เราก็สามารถอะไรครับส่งออกได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นแบรนด์ เอส พี Organic เนี่ยจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คนอื่นทำไม่ได้แต่วันนี้เนี่ย เอส พี ทำได้แล้ว
ครับตรงนี้ก็เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงสำหรับผู้นำท้องถิ่นที่นะครับให้ความร่วมมือนะครับกับบริษัทของเรานะครับกับการที่จะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับของบริษัทเราเนี่ยนำไปสู่ท้องถิ่นของท่านผมบอกเลยนะครับผู้นำที่นำสินค้าของท่านเนี่ยนะครับบริษัทของเราเนี่ยผู้นำของท่านเนี่ยที่นำสินค้าไปให้พี่น้องเกษตรกรใช้ในฤดูนี้เนี่ย เป็นผู้นำที่ผมฝากเลยนะครับพี่น้องประชาชนครับที่ท่านเลือกมาเนี่ยไม่ต้องเสียใจอีกแล้วนะครับดูแลท่านขนาดนี้หาสินค้าดีๆไปให้ท้องถิ่นท่านขนาดนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ากี่ยุคกี่สมัยต้องกากันตลอดชีวิตเลยครับเพราะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่สุดยอดที่สุดเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าปัญหาของการลดต้นทุนที่ผ่านมาเนี่ยต้องกราบเรียนพี่น้องเกษตรกรครับว่าไม่สามารถลดต้นทุนได้ คำว่าไม่สามารถลดต้นทุนได้ก็คือขบวนการหยุดทำร้ายดินยังเป็นไปไม่ได้เนี่ย ในขบวนการที่ผมได้ออกอากาศไปหลายๆเทปแล้วว่าขบวนการการใช้ปุ๋ยเม็ดไปทำร้ายดินการโอ้โหมันมีหลายเรื่องนะครับที่ผมอยากจะบอกแต่พอขบวนการของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปตอบโจทย์เลยปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบไม่ทำร้ายดินหยุดทำร้ายดินล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โหตรงนี้แหละครับดังนั้นผู้นำที่นำสินค้าไปให้ท่านถึงท้องถิ่นแบบนี้เนี่ย ผมขอบอกเลยนะวันนี้เนี่ย ต้องจำชื่อและนามสกุลให้ดีเลยนะครับไม่ว่าตำแหน่งไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเลือกได้เลื่อนมาเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเลือกเป็นกำนันได้เลือกไปเลยนะครับเพราะมีวิสัยทัศน์ที่สุดยอดมากเลยนะครับเขามาเข้าร่วมโครงการบริษัทเพื่อนำผลิตภัณฑ์ไปให้ท้องถิ่นของเขาเนี่ยได้ใช้ก่อน และจะได้มีโอกาสหยุดทำร้ายดินแค่หยุดทำร้ายดินเนี่ยพี่น้องเกษตรกรครับผมกราบเรียนว่ามันเป็นโอกาสทองของพี่น้องเกษตรกรและที่จะส่งต่อเรื่องของอะไรครับ ส่วนผลผลิตที่จะเกิดขึ้นคือปลอดภัยนะครับคือเมื่อหยุดทำร้ายดินคุณภาพชีวิตในการลงทุนเราก็ต่ำลงนะครับคุณภาพในการลงทุนเนี่ยเราก็ต่ำเห็นไหมลดต้นทุนชัดเจนแล้วพอลดต้นทุนผลิตภัณฑ์ใช้แล้วได้ผลเนี่ยก็เพิ่มผลผลิตครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมบอกเลยว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาของบริษัทเราณขณะนี้เนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ เกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเนี่ยครับทุกพืชนะครับสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรได้เห็นณขณะนี้เนี่ยผมบอกแล้วเป็นภาพที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้พืชผลนะฮะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำนะครับ เอส เค เก้าเก้า แล้วก็มีการฉีดนะครับพ่นในเรื่องของสารฟอนอยชิ้นข้น เจ้าเดียวเท่านั้นนะครับฟลานอยด์เนี่ยนะครับเจ้าเดียวจริงๆครับเป็นฟลานอยด์ชนิดที่เขาเรียกว่านักวิจัยของจริงเนี่ยวิจัยค้นคว้าถ้าวิสารฟลานอยด์ที่อื่นอย่าไปหลงใช้โดยเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเสียใจแย่เลยทีเดียวและที่สำคัญฟลานอยด์ของท่านดรสยามรัฐปั้นภูมิเนี่ย เป็นอะไรครับสินค้าที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ก่อนผ่อนที่หลังโอ้โหงานนี้นะครับผมบอกเลยว่าเปิดแล้วสิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่ตั้งใจนะครับเราไปเปิดสาขาในครั้งนี้เนี่ยครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยครับไปเปิดนะครับทำการสาขาทั้งหมดตอนนี้ก็น่าจะแจ้งตัวเลขเกือบเกือบสองร้อยแห่ง จะสองร้อยแห่งตรงไหนบ้างนั้นท่านต้องโทรมาสอบถามแล้วครับว่าท่านจะไปขอสินเชื่อใช้ก่อนผ่อนที่หลังเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างก็ต้องโทรมาที่ส่วนกลางแล้วนะส่วนกลางก็จะแจ้งให้ท่านเนี่ยไปประสานงานในท้องถิ่นโดยเฉพาะผู้นำที่เข้าร่วมโครงการในการจัดตั้งสาขาเพื่ออำนวยความสะดวกพื้นที่นั้นๆนะครับดังนั้นก็วันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรแฟนรายการของเรานะครับและเกษตรกรที่ต้องการลดต้นทุนโดยไม่ต้องการลงทุนก่อนอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็มาที่ร่วมโครงการกับเรานะครับโครงการของเรามีสอง section นะครับรูปแบบก็คือมีการนะครับประกันสินค้านะครับส่วนของเก้าร้อยห้าสิบ แล้วนำสินค้าไปใช้เลยกับโครงการหนึ่งครับโครงการพิเศษสุดๆก็คือมีการประกันสินค้าขวดเพียงสามร้อยบาทโอ้โหเท่านั้นเองนะครับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ต้องแล้วมาแค่สามร้อยประกันสินค้าโดยไม่ต้องหาบุคคลมาค้ำประกันนะครับเมื่อมีการนำส่งคืนสำหรับโครงการ ตรงนี้นะครับก็จะมีเงินปันผลกลับไปให้ด้วยหรือมีส่วนลดให้ด้วยโอ้โหนี่นะสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นวันนี้ผมกราบเรียนงี้ครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณขนาดนี้เนี่ยเป็นโครงการพิเศษสุดๆเป็นระยะสั้นๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ในหมื่นนะฮะในหมื่นนี้นะครับใน หนึ่งหมื่น ต่อสาขาของเราเนี่ยนะครับเราให้พี่น้องเกษตรกรได้ร่วมสนุกกับเราด้วยการจัดโปรโมชั่นพิเศษแจกสองล้านบาทให้กับพี่น้องเกษตรกรแจกทองนะครับทองคำมูลค่าสองล้านบาทสี่สิบรางวัลรางวัลละ ห้าหมื่น บาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับรางวัลชมเชยอีกมากมายเลยเดียวนั่นหมายความว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับเข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการเก้าร้อยห้าสิบบาทหรือโครงการสามร้อยบาทที่ประกันสินค้าไปใช้ยังได้รับบัตรชิงทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทสี่สิบรางวัลจำนวนสองล้านบาทเลยทีเดียวนะครับมูลค่ารวมสองล้านบาทเลยทีเดียวนั้นก็จะมีเกษตรกรโชคดีในวันงานครบรอบหนึ่งปีของบริษัทเราดังนั้นช้าไม่ได้แล้วใช่ไหมครับกับโครงการนี้นะครับช่วงนี้ต้องรีบโทรด่วนเลยนะครับประสานงานด่วนเลยว่ามีที่ไหนนะครับโครงการอยู่ตรงไหนจังหวัดของเราสาขาอยู่ตรงไหนเราจะมีสิทธิ์ใช้โครงการนี้ได้หรือไม่นะครับต้องติดต่อด่วนเลยเพราะว่า ช้ากว่านี้เนี่ยหมดแน่นอนครับเพราะวันนี้ผมเป็นการเปิดครั้งแรกนะครับต้องรีบก่อนเลยนะครับเราต้องอยู่หนึ่งในหมื่นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหรอให้หมดแล้วมาขอไม่ใช่นะครับเพราะมันพร้อมกันทั่วประเทศสองร้อยสาขานะครับสองร้อยสาขาเนี่ยก็เป็นการตั้งใจที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำไปใช้กันแบบง่ายๆไม่ต้องไปหาเงินทุนมาต้องขวดเท่าโน้นหรือว่ากระสอบเท่านี้ของเราหนึ่งขวดใช้ได้สิบห้าไร่ในการฉีดพ่นนั้นสิบห้าไร่เนี่ยผมกราบเรียนครับว่า ถ้าปุ๋ยกระสอบท่านต้องลงทุนหมื่นกว่า สิบห้ากระสอบนี่หมื่นกว่าแน่นอนแต่วันนี้หนึ่งขวดเพียงโอ้โหอย่างที่ผมกล่าวไปตั้งแต่แรกครับอยู่ที่กองหมู่บ้านของท่านแล้วครับว่าเข้าเลทไหนนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ก็แล้วกันสำหรับช่วงนี้ดังนั้นวันนี้ต้องติดต่อศูนย์ฮอตไลน์ด่วนเลยสอบถามเลยว่าตรงนี้มีสาขาที่จะเข้าร่วมหรือไม่หนึ่งสาขาครอบคลุมสามอำเภอนะครับหนึ่งสาขาครอบคลุมสามอำเภอ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้น หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นดังนั้นผมกราบเรียนว่าต้องรีบโทรแล้วล่ะครับถ้าอยากใช้ก่อนผ่อนทีหลังครับสำหรับวันนี้ช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ก่อนแล้วกันครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่ในช่วงที่สองนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อสักครู่นี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าโอ้โหได้ยินข่าวมาว่าโทรกันเนี่ยสาย call center ไหม้กันเลยทีเดียวนะครับเอาอย่างนี้นะครับเรื่องของเบอร์โทรสาขาต่างๆนะครับเทปหน้าเราจะมีโอกาสขึ้นเบอร์โทรข้างล่างให้นะครับในการที่อำเภอของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็โทรไปที่เบอร์ไหนดีนะครับเพราะศูนย์ฮอตไลน์เนี่ยจริงๆแล้วต้องถือว่าล้นเลยทีเดียวนะครับขณะนี้เป็นโครงการพิเศษสุดๆนะครับเพื่อเป็นการนำร่องให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนได้พิสูจน์สินค้าดีๆสาขานี้ผมกราบเรียนงี้ครับว่าท่านผู้ชมครับสาขานี้ที่เราไปเปิดเราไม่ได้มุ่งเน้นพี่น้องเกษตรกรเพื่อใช้สินค้าหรือขายปุ๋ยเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับบริษัท บริษัทมีความประสงค์ชัดเจนเลยครับว่าการไปตั้งสาขาครั้งนี้ เพื่อรับซื้อพืชผลทางเกษตรที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนำไปขายต่อนั่นหมายความว่าสาขาไปถึงเนี่ยนะครับสาขาไปติดตั้งฤดูนี้หรือปีนี้เป็นปีส่งเสริมให้ใช้อย่างถูกวิธีก่อน กระบวนการลดต้นทุนเป็นยังไงนะครับและผลผลิตเพิ่มเป็นยังไงแล้วการหยุดหยุดทำร้ายดินเป็นไงขบวนการตอนนี้เป็นการท้าพิสูจน์สินค้าเมื่อท้าพิสูจน์สินค้าเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤดูถัดไปเนี่ยนะครับฤดูใหญ่ถัดไปบริษัทมีความประสงค์ในการรับซื้อพี่น้องเกษตรกรรุ่นฤดูนี้ เพราะฤดูนี้ทำให้ขบวนการหยุดทำลายดินหรือสารเคมีตกค้างในดินเนี่ยมันลดลงดังนั้นต้องกราบเรียนครับว่าบริษัทเองเนี่ยมุ่งเป้าไปสู่เรื่องของการต่อยอดแล้วตอนนี้มองเรื่องต่อยอดแล้วครับต่อยอดเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนั่นหมายความว่าโอกาสของพี่น้องเกษตรกรกำลังจะเป็นโอกาสทองยิ่งใหญ่คือมีบริษัทเอกชนไปส่งเสริมให้เพาะปลูกแล้วก็รับซื้อเพื่อไปจำหน่ายต่อ อย่างเช่นกรณีข้าวเนี่ยครับข้าวเราบริษัทเรามีเครื่องอบข้าวเครื่องอบข้าวพี่น้องเกษตรกรใช้ของเราผลผลิตเพิ่มแล้วนะครับพอเพิ่มแล้วเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่วนใหญ่จะโดนความชื้นพอโดนความชื้นปุ๊บก็ขายโดนตัดราคา บริษัทเราเองก็มีความประสงค์ที่จะเอาเครื่องเนี่ยครับเครื่องลดความชื้นเนี่ยไปพี่น้องเกษตรกรใช้ไปใช้คือไปร่วมกันนะครับในเรื่องของการใช้เนี่ยนะครับอย่างเช่นนะครับเราไปให้ท่านเนี่ยนะครับเช่าอบข้าวอ่าอบข้าวอบข้าวให้ลดความชื้นเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้น โอ้โหผลผลิตเพิ่มต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มแล้วยังอะไรครับได้ราคาเพิ่มอีกเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่บริษัทเองตั้งใจเลยตั้งใจเลยนะและในเครื่องอบมันอีกนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ครับการตลาดต่างประเทศเนี่ยอีกสิบเจ็ดเดือนประชาคมอาเซียนเปิดครับพี่น้องครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรต้องตั้งสติให้ดีกับเรื่องนี้และต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับขบวนการคืออะไรครับประชาคมอาเซียนมาเพื่อต้องการทานอาหารปลอดภัย ผมถามว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรไทยเรามีการเตรียมการเรื่องนี้กันดีร่วมกันอย่างนี้ทำไมเรามีสาขาสองร้อยกว่าสาขาเพื่ออะไร บริษัทเราจะเป็นบริษัทแรกครับในนาม เอส พี Organic Center เราจะไปตั้ง เอส พี Organic Center เนี่ยครับ K Marketing เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ เอส พี Organic Center เป็นผู้นะครับกระจายสินค้า เอส พี Organic Center เนี่ยกระจายสินค้าแล้วรับซื้อพืชผลเกษตรขายต่อครับนี่แหละครับนี่คือเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย ผมบอกเลยว่าขบวนการตรงนี้ภาคเอกชนภาคเกษตรกรเองเนี่ยครับขาดโอกาสนะครับขาดโอกาสที่จะได้รับโอกาสทองแบบนี้ไม่มียังไม่เคยมีมาก่อนบริษัทเอกชนเอ่ยอะไรเอ่ยที่ผ่านมายังไม่เคยมีโครงการนี้เดินเข้าไปสู่เรื่องของภาคประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมตอนนี้เราเริ่มกันบอกถามว่าบริษัท K Marketing World เนี่ยเนี่ยทำไมทำได้เราต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับกับการให้ความร่วมมือนะครับในภาคท้องถิ่นโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะครับให้ความสำคัญที่จะผลักดันให้พี่น้องเกษตรกรของเขาเนี่ยนะครับที่เขาดูแลอยู่เนี่ยที่เขาปกครองอยู่เนี่ยต้องการให้พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนผลผลิตเขาจึงนำผลิตภัณฑ์ของเราไปให้พี่น้องเกษตรกรของกลุ่มของเขาเนี่ยได้ใช้ และเขาก็ฝากอนาคตว่าเมื่อเขาไปใช้แล้วช่วยบริหารการตลาดให้หน่อยโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้การตลาดจริงๆถ้าผักแล้วปลอดภัยอีกสิบเจ็ดเดือนเนี่ยคนมาประเทศไทยอีกไม่ใช่แค่นี้ครับ คูณสิบเท่าครับเพราะคูณสิบเท่ามาเพื่อต้องการทานอาหารที่ดีที่สุดหรือผักปลอดภัยที่ดีที่สุดเนี่ยถามว่าตอนนั้นใครเป็นผู้ดูแลพี่น้องเกษตรกรให้เพาะปลูกผักออร์แกนิกใครเป็นผู้ดูแลใครเป็นผู้ส่งเสริมแน่นอนคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า เอส พี Organic Center เป็นผู้ดูแลร่วมกับผู้นำท้องถิ่น และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจน คือบริษัทเป็นผู้หาอะไรครับ วัตถุดิบในเรื่องของการผลิตที่จะสามารถลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรได้ และมีความปลอดภัยสามารถส่งขายได้นะคือบริษัท K Marketing World และผ่านไปที่ เอส พี Organic Center ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นที่ท่านรับเลือกตั้งมาที่ท่านเลือกตั้งมาเนี่ยคัดมาเนี่ยนะครับมาช่วยนำสินค้าไปพี่น้องเกษตรกรใช้ แล้วประสานงานนำสินค้ากลับไปสู่เรื่องของการตลาด โอ้โหวันนี้เขาเรียกว่าการทำงานประสานรัฐกับเอกชนนะครับรัฐกับเอกชนผู้นำท้องถิ่นโดยภาครัฐเนี่ยนะครับร่วมกับบริษัทเอกชนโอ้โหทำงานแบบนี้นี่ผมบอกเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าน่าน่าอะไรครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับวันนี้ขอนิดนึงนะครับทางบริษัทเราเนี่ยนะครับมีการนะครับให้บัตร เอส พี Organic Center เนี่ยนะครับเป็นรูปแบบบัตรแพลตินัมนะครับการที่ได้รับบัตรแพลตินัมครั้งนี้ขอให้ข้อมูลให้ครบถ้วนด้วยช่วยกรอกข้อมูลหน่อยครับว่าทำอาชีพเกษตรประเภทอะไรเพราะปลูกปีละกี่ครั้งอ่านะครับในการเข้าร่วมโครงการกับเราเพื่อเราจะได้มีฐานข้อมูลในการช่วยเหลือได้ว่าเออท่านปลูกอะไรแล้วท่านปลูกเดือนไหนถึงเดือนไหนอ่าดังนั้นเราจะได้ประสานงานเรื่องของการตลาดต่างประเทศเพื่อมารับซื้อได้นะครับขอครั้งแรกครั้งเดียวนะครับขอครั้งแรกครั้งเดียวเลยเพื่อประสานงานกันตรงนี้นี่รูปแบบ เอส พี Organic Center กำลังจะเคลื่อนไปสู่ภาคประชาชนนะครับในส่วนท้องถิ่นเนี่ยมากถึงสองร้อยสาขาเลยทีเดียวดังนั้นวันนี้นะครับการเห็น เอส พี Organic Center นะครับไปเปิดที่ไหนเนี่ยก็ขอเลยครับขอชี้แจงว่าฤดูนี้เป็นฤดูนำร่องนะครับในส่วนของสามอำเภอต่อ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นนะครับและก็พี่น้องเกษตรกรเองในการเข้าร่วมครั้งนี้นะครับผมกราบเรียนงี้ครับว่าก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับจริงๆผมกลัวหมดก่อนเหลือเกินนะครับเพราะสามอำเภอนนนะครับแค่อำเภอละ สามพัน เนี่ยนั่นเองนะครับหมดแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องรีบติดต่อด่วนเลยทีเดียวเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดแค่นั้นเรามีการคำนวณพื้นที่กันแล้วว่ามีแค่นั้นก็คือแค่นั้นเหมือนกับที่เราปล่อยโปรมาแล้วบอกหมดก็คือหมดกันไปเลยนะครับนั่นคือนโยบายของบริษัทเรานะครับดังนั้นก็ไม่อยากให้พี่น้องเสียโอกาสทองตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าท่านเข้าร่วมโครงการปุ๊บเนี่ยท่านก็ได้หนึ่งท่านไม่ต้องไปลงทุนในการซื้อปุ๋ยมาเป็นหมื่นๆแล้วนะฮะและยังส่วนที่สองท่านยังได้ก่อนใช้ผลผลิตจะออกมาไงไม่รู้ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะได้ร่วมลุ้นรางวัลแพ็กเกจนะครับเรียกว่ามูลรางวัลทองคำเนี่ยครับมูลค่า ห้าหมื่น บาท สี่สิบ รางวัลจำนวน สอง ล้านบาทนะฮะมวลรวมถึง สอง ล้านบาทเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ถือว่าเราจะจับกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับวันครบรอบ หนึ่ง ปีบริษัทนะครับที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับดังนั้นก็กลับเรียนว่าถามว่าต้องมาด้วยไหมมาส่งรางวัลด้วยตัวเองไหมไม่ต้องนะครับไม่ต้องส่งรางวัลด้วยตัวเองฝากอะไรครับฝากผู้นำท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวใส่กล่องรวมกันมาแล้วมาเทที่งานนะครับหรืออยากจะมาร่วมงานก็กราบเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับดังนั้นก็กลับเรียนเชิญเลยนะครับกิจกรรมว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับสถานที่แน่ชัดแล้วว่าศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด งานเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับจนถึงบ่ายสามโมงนี่คือเนื้อหาเรื่องราวส่วนของการจัดฉลองครบรอบหนึ่งปีของบริษัทแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เป็นวันนำร่อง เป็นวันแรกที่เปิดโครงการนะครับดังนั้นขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่รู้ว่าโปรนี้นะครับที่เราเปิดออกไปขนาดนี้เนี่ยจะถึงมือพี่น้องเกษตรกรถึงเจ็ดวันหรือเปล่าผมกลัวหมดก่อนนะครับผมกลัวหมดก่อนจริงๆและยืนยันครับว่าทำจริงให้จริงนะครับจัดเต็มจริงนะครับด้วยเงื่อนไขง่ายๆนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ติดต่อครับว่าพื้นที่ของท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับกลุ่มแรกหรือกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มแรกก็คือมีการประกันสินค้าเก้าร้อยบาทก่อนนำร่องเพราะพื้นที่ใหม่จริงๆนะครับโดยที่ไม่ต้องหาผู้ค้ำประกันบัตรประชาชนใบเดียวครับนะครับเดินมาที่สาขาปุ๊บขอใช้สินเชื่อนี้ตรงนั้นแค่นั้นจบเลยนะครับเก็บเกี่ยวค่อยมาส่งคืนนะครับและยืนยันครับไม่มีหน่วยทวงหนี้ไปตามถึงบ้านและที่สำคัญที่สุดเราไม่มีเงื่อนไขการฟ้องร้องพี่น้องเกษตรกรเด็ดขาดนะครับนี่คือจากใจเลยเราใช้คำว่าสัจจะในใจกันดีกว่านะครับเอาไปใช้แล้วหวังว่านะครับถ้าใช้ดีแล้วไม่ต้องโกงกันนะครับเพราะว่าถ้าโกงโกงไปก็เดี๋ยววันหน้าเรารับซื้อแล้วท่านจะไปขายให้ใครนะครับเดี๋ยวก็มาเจอหน้ากันไม่ได้ถูกต้องไหมครับดังนั้นไม่เห็นจำเป็นต้องมาเบี้ยวอะไรกันเลยถูกต้องไหมครับเราเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรไม่โกงถามว่าแบงค์ถามว่าคุณขวัญใจแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรโกงไหมผมถามว่าถ้าสินค้าดีพี่น้องเกษตรกรไม่โกงและเราไม่ได้ให้เยอะนะครับต้องขอกราบเรียนว่ามีการแบ่งนะครับแบ่งเป็นหมู่บ้านและครัวเรือนละแค่หนึ่ง หนึ่งชุดเท่านั้นเองนะครับหรือหนึ่งขวดเนี่ยตรงนี้เท่านั้นเองนะครับเราไม่ได้ให้เยอะนะครับดังนั้นก็ต้องรีบโทรด่วนเลยครับนะครับโทรด่วนเลยเพราะว่าถ้าเราไม่โทรเนี่ยเราพลาดโอกาสเราก็ต้องไปซื้อเต็มราคานะครับตรงนี้ซื้อเต็มโอ้โหเสียดายครับเงินที่เราต้องซื้อเต็มนะครับก็ขอว่าเอาเงินที่ซื้อเต็มไปซื้ออย่างอื่นก่อนดีกว่าไหมเอาไปลงทุนอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหมนะครับนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไหนๆบริษัทเขาตั้งใจที่จะช่วยแล้วนะครับเขาเปิดโครงการมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรเราเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุดเออถ้าเรามาจ่ายพันกว่าพันเก้าแล้วเออสินค้าไปเงี้ยมันก็รู้สึกยังไงอยู่ใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยประกันสินค้าไปนิดหน่อยเองนะครับโดยไม่ต้องหาผู้ค้ำประกันเลยนะครับไม่เช็คแบ็คลิสต์อีกต่างหากและที่สำคัญไม่มีดอกเบี้ยโอ้โหและมีส่วนลดให้อีกต่างหากนะครับตอนที่วันที่เราชำระคืนสินค้านะครับครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนาทีทองก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ผมเชื่อว่าโครงการนี้นะทุกสาขาไม่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดแน่นอนเพราะหนึ่งสาขาเราให้ไม่เกินเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่น ชุดครอบคลุมทั้งหมดสามอำเภอนะครับยืนยันว่าสามอำเภอเลยทีเดียวโอ้โหงานนี้ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการเกษตรที่บริษัท K Marketing World นะครับ เปิดสาขา เอส พี Organic Center เพื่อทำการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ก่อนผ่อนที่หลังเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ที่นำนวัตกรรมเหรียญทองเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์สองรายการนะครับผลิตภัณฑ์ก็คือ เอส เค นะครับปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า ของเราแล้วก็ เอส พี Organic นะครับในเรื่องของสารฟลอนอยด์ชนิดเข้มข้นดังนั้นก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนี้นะครับไม่ต้องมาลงทุนในการที่โอ้นะครับซื้อซื้ออะไรครับซื้อก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้อย่างเงี้ยนะครับบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะบริษัททำไมต้องจ่ายเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ท้าพิสูจน์กันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้เนี่ยครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดตั้งทีมกันมานะครับทีมละยี่สิบท่านนะครับหนึ่งสาขาเราก็จะใช้คำว่าที่ปรึกษาหรือที่ประสานงานเจ้าหน้าที่ประสานงานเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำในที่เข้ามาร่วมประสานงานนะครับทั้งหมดยี่สิบท่านแต่ยี่สิบท่านก็จะเป็นหน่วยกับเรื่องของการกระจายสินค้านะครับในการผลักดันสินค้าเข้าสู่ชุมชนของเขานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเขาแบ่งกันยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับต้องต้องสามและยี่สิบท่านเนี่ยมีการรับโควต้าไปท่านละเท่าไรเพื่อเข้าสู่ท้องถิ่นของเขาเมื่อเช่าสู่ท้องถิ่นเขาเข้าไปใช้แล้วได้ผลผลิตไงเดี๋ยวเขาก็มีการพูดคุยกันแล้วก็นำมาส่งที่สาขาใกล้บ้านท่านนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรามีการทำงานเบื้องต้นเพื่อผสมผสานระหว่างบริษัทเอกชนกับผู้นำท้องถิ่นหรือเราพยายามจะทำสินค้าเนี่ยให้เข้าร่วมกับผู้นำนะครับในส่วนของผู้นำในส่วนของเกษตรกรได้ใกล้ชิดกับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเราจะเห็นสาขาเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้และก็เดือนกรกฎาคมนี้นะครับเป็นจำนวนแบบเต็มพื้นที่สองร้อยสาขาทั่วประเทศก่อนละกันนะครับพื้นที่ที่ยังไม่มีนะครับสาขาเนี่ยก็ต้องกลับเรียนครับว่าพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนนี้กำลังเร่งอยู่นะครับเร่งประสานงานนะครับกับอะไรครับกับผู้นำท้องถิ่นแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภออยู่สำหรับผู้นำท้องถิ่นที่อยู่พื้นที่ภาคใต้นะครับพื้นที่ภาคใต้ก็ตั้งแต่ชุมพรลงไปเลยนะครับต้องการนำโครงการนี้เข้าไปสู่ท้องถิ่นของท่านประชาสัมพันธ์กันเลยนะครับประชาสัมพันธ์กันเลยก็ติดต่อเข้ามาส่วนกลางได้เลยครับเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันต้องการเอาสินค้าไปให้ลูกบ้านเราใช้ก่อนแล้วถึงฤดูเก็บเกี่ยวค่อยมาส่งคืนนะครับเริ่มเก็บผลผลิตแล้วค่อยมาส่งคืนเนี่ยตอนนี้เราเปิดรับเลยเปิดเลยครับโทรเข้ามาส่วนกลางเลยนะครับโทรเข้ามาส่วนกลางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานและอำนวยความสะดวกให้นะครับตรงนี้ต้องขอยืนยันว่าส่วนกลางเนี่ยขณะนี้สายเข้าเป็นจำนวนมากนั้นขอติดต่อเวลาทำการก็แล้วกันนะครับเวลาทำการบริษัทคือเก้าโมงนะครับเก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนะครับยืนยันว่าเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับตรงนี้เวลาทำการนะครับ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรหรือผู้นำท้องถิ่นที่จะโทรเข้ามาส่วนกลางก็ขอยืนยันว่าขอให้โทรในวันวันและเวลาที่กำหนดกันละกันนะครับบริษัทจะหยุดทำการวันอาทิตย์นะครับขอยืนยันว่าทำไมโทรวันอาทิตย์ไม่มีคนรับสาย <laughs> ไม่ได้อยู่นะครับเอ๊ะโทรมาแปดโมงเช้าทำไมไม่มาทำงานทันทีทำงานเก้าโมงครับนะครับยืนยันว่าเราทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะครับเป็นระบบสากลนั่นเองนะครับดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ครับว่าห้ามพลาดห้ามช้า <laughs> ช้าหมดนะครับสำหรับพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีสาขานะครับสำหรับผู้นำท้องถิ่นนะครับก็ติดต่อมาส่วนกลางนะครับต้องการเอาสินค้าเข้าสู่กระจายสู่ท้องถิ่นขอให้ท่านมีหน้าที่การงานในส่วนของผู้นำท้องถิ่นที่แท้จริงก็แล้วกัน ดังนั้นเรายินดีให้ให้พร้อมกันทั่วประเทศโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยได้ใช้ก่อนนะครับแล้วก็ท้าพิสูจน์สินค้าแล้วก็นำมาสู่เรื่องของการนะครับร่วมกันในการผลักดันเสริมของการส่งเสริมรับซื้อคืนเพื่อไปขายต่อนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าโครงการวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับยืนยันว่าเป็นวันแรกที่ออกอากาศเลยทีเดียวหลังจากไปวางแผนร่วมกับผู้นำท้องถิ่นมานะครับและสินค้าเริ่มไหลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ต่อจากนี้ไปนะครับอาจจะช้ามั่งก็ขอประทานอภัยนะครับสินค้าที่ไหลออกไปเนี่ยเพราะว่า สาขาละ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าให้เวลากับการรับฟังโครงการดีๆของทางบริษัท K Marketing World แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ท่านโชคดีมากครับสำหรับแฟนรายการเรานะครับเพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาท่านก็คงได้ยิน พันเก้าร้อย พันเก้าร้อย มาตลอดแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็ได้ยินข่าวดีสมใจแล้วใช่ไหมครับวันนี้คงนอนไม่หลับแน่เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าดูช่วงช่วงค่ำนะครับพรุ่งนี้เช้าต้องรีบโทรแต่เช้าเลยละกันสำหรับวันนี้หมดเวลาซะแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่